สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแมงปอลำเพลิน Official นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ อยู่ที่บ้านตัวเองนะคะ วันนี้พาเที่ยวทริปเอ่อเที่ยวที่บุรีรัมย์เซราะเมืองแปะนะคะ วันนี้หนึ่งวัน จะมีสอง อี พี นะคะ เป็นที่เขาพนมรุ้งแล้วก็ปราสาทเมืองต่ำแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อปราสาทพนมรุ้งนะคะ เดี๋ยวจะพาเยี่ยมชมที่ด้านบนกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเดินไปก่อนนะคะ วันนี้คนเยอะมาก เพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันบนปราสาทค่ะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่หน้าปราสาทแล้วนะคะ เดี๋ยวสีพายางไปเบิ่งเทิงว่าเป็นจังใดนะคะ อันนี้น่าจะเป็นปราสาทที่ไว้ทำพิธีกรรมในสมัยก่อนนะคะเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน เลยเยอะเลย ลุย ลุยแบบเหนื่อยแล้ว นะคะ ไปค่ะ ไปเจอกันข้างบน หายใจก่อน อายุตรงนี้ก็ได้ค่ะตากล้อง นะคะ ตอนนี้มาถึงที่ปราสาทแล้วด้านขวามือของเขาจะเป็นปราสาท พนมรุ้ง นะคะ โอ้ย เมื่อยนะคะ เมื่อยเมื่อยเมื่อยเอาเรื่องเลยจากข้างล่างขึ้นมานี่คือแบบเบิ่งวิวข้างล่างจะสวยมาก เพราะว่ามันจะเป็นแบบเหมือนทางเดินให้เข้ามาเลย เนี่ยแหละตรงนี้แหละที่คำแก้วเขาถ่ายทำ นะคะ ตรงนี้เลย เมื่อย โอเคค่ะ ไปชมกันในกันเลย ส่วนอันนี้จะเป็นหนาปราสาทเลย จะมีซาบัวเล็กๆอยู่สี่อันนะคะเป็นสี่แบบแค่มาแบบสี่ทิศนะคะ นี่นะคะก็ถึงที่ เป็นที่ระหว่างเดินไปข้างในนะคะเดี๋ยวจะพายามไปด้วยตอนนี้มือเนี่ยหลาแล้วนะคะ ใช้ระยะทางจากบ้านมานี่ประมาณ เกือบร้อยโลนะคะจากนี่มา เพื่อที่จะมาเบิ่งแต่ว่าอันเนี้ยเมื่อก่อนนะเขาให้เข้าแต่ว่าตอนนี้คือเขาไม่ให้เข้าแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นไง อันนี้เป็นพระกฤษณะปราบ นาคกริยานะคะ เป็นอวตารของพระนารายณ์นะคะ ได้คายพิษลงในแม่น้ำกฤษณะได้ต่อสู้กับนาคและฆ่านาคตายในที่สุด อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรนะพาหนะทรง
พระครูไหมอ่ะ
เป็นพระโคมพาหนะทรง เปล่านะคะ อันนี้เป็น อะไรไม่รู้นะคะเพราะว่ายังไม่ได้อ่านป้าย
มันเข้าแล้วมันเข้าแล้ว มันเข้าทางนี้เหรอ
ไปได้ใช่ไหม อ๋อจริงด้วย เมื่อก่อนอ่ะหนูเคยเข้าได้นะ ตรงเนี้ยเข้าได้เมื่อก่อน แต่ว่าทุกวันนี้เขาไม่ให้เข้านะคะ ป่ะค่ะ อันนี้เป็นห้องคัน อะไรนะ <laughs> คันฤหะ เป็นห้องสี่เหลี่ยมปึ๊บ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  ท่อนี้จะลอดผ่านพื้นห้อง เรียกว่าท่อซูมสูตรนะคะ น่าจะเป็นห้องคลอดหรือเปล่านะคะ มีการบูชงบูชานะคะอันนี้จะเป็นห้องคลอด ตอนนี้ก็ออกมาที่นอกปราสาทเกาะกลาง อันนี้ที่เราออกมาเมื่อกี้เป็นปราสาทเกาะกลางนะคะแล้วก็คือถ้าต้องเบิ่งปราสาทแบบเล็กๆน้อยๆนะ ขยะเขาหุ้ม อันนี้ตัวปราสาทจะเป็นสี่ทิศเป็นประตูสี่ทิศสามารถเข้าได้ทุกทิศนะคะ แต่ว่าทางไหนอีหลีคือฝั่งนั้นนะคะ อันนี้เป็นปรางน้อยนะคะ แสดงให้ถึงอิทธิฤทธิ์ แบบครั้งที่ยังปรากฏอยู่ อ๋อ อันนี้จะคล้ายๆกับว่าเป็นห้องเก็บศิลาจารึกนะคะ ห้องเก็บศิลาจารึกในสมัยก่อน อันนี้ก็คือ เขาโครงของโบราณหมดเลย แต่ว่าจะมีบูรณะขึ้นเป็นบางส่วน อันไหนที่ยังใหม่ๆอยู่ก็คือเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยหินแบบสีใหม่ๆนี่คือบูรณะขึ้นใหม่ นะคะ เมื่อก่อนนี่น่ากลัวกว่านี้ นะคะไปค่ะ เดี๋ยวพาขอทางนี้ พี่ไปก่อน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง อ่าที่ที่เขาถ่ายทำอ่านาคีภาคสอง นะคะ นาคีภาคสองนี่สิบ่ได้อยู่ข้างใน แต่ว่าภาคแรกอาจจะอยู่ข้างใน แล้วมันมืดมากนะคะ นี่ห้องห้องสุดท้ายเลยที่เขาถ่ายทำข้างหลังนี่จะเป็นแบบวิวทิวทัศน์แล้วก็ที่จอดรถด้านหลัง นะคะ บ่ต้องห่วงว่าบ่มีหม้องจอดค่ะ มีค่ะ แต่ว่าอยู่ข้างหลังนะคะ นี่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ที่คำแก้วยางไปแบบไปไหว้เจ้าแม่นาคี อันนี้ถ้าทุกคนจำได้อ่ะ ฉากแรกที่พระเอกมานาคีสองอ่ะมาฉีมาฉีวิรามขายดอกมงดอกไม้อยู่แถวนี้ก็คือเขาจัดขึ้นเป็นฉาก อันนี้นะคะจะเป็นฉากที่ว่าเขาเอาลูกปั้นไว้ตรงนั้นหรือเปล่านะคะน่าจะแมนเอาลูกปั้นไว้ตรงนั้นนะคะ แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นทางยางระหว่างอันนี้แต่ว่าเมื่อก่อนอ่ะเขาเขาเปิดให้ย่างได้นะคะเมื่อก่อนเปิดให้เดินได้ แต่ทุกวันนี้ก็คือปิดแล้ว เพราะว่าด้วยความที่หินมันจะทรุดหรือเปล่าเขาก็เลยไม่ให้เดิน ได้ปะ
ต่อ
ได้ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนเราไปทั้งหมดวะ
บ่บ่ฮ้อนนะคะ แต่ว่าแดดร้อนโอ้สูงสุดนะคะถ้าสมมติว่าขึ้นสนามบินอยู่บุรีรัมย์นี่ก็สิเห็นปราสาทคือกัน เพราะว่าจากความที่แบบมันอยู่สูงมาก อยากมีรูปสวยๆนะ อยากมีกล้องสวยๆแบบถ่ายให้แต่ว่าแบบติดตรงที่ไม่มีแฟลชไม่มีคนถ่ายให้ ก็คือลำพังใช้แม่ก็คือ ก็ตามนั้นแหละค่ะ ก็ตามที่ทุกคนเห็นแหละค่ะ อ่ะอย่างเช่นนี้ก็คือดีนะคะ คือมีคนถ่ายให้ก็คือดีนะคะ
โอ้ยเหี้ยกูจะยกไงเฝ้าขาดอยู่
มันจำผิด นี่ห้องนี้หรือเปล่าที่เขา อ่าถ่ายทำเออเออใช่ใช่ห้องนี้ ใช่ห้องนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งจักหน่อยกันเลย <laughs> ที่แล้วว่าสิจบคลิปแล้วนะคะ แล้วก็สิว่า อุ๊ย คือบ่เข้าไปเบิ่งแน่แต่เข้ามาเบิ่งนะคะ ระเบียงคดนะคะ เป็นอาคารยาว สร้างโดยรอบ มีประตูซุ้มทางเข้าทุกทิศนะคะโอ้ยร้านเขาของไม่ได้จริงด้วย นี่ค่ะ จริงๆด้วย ก็คือตรงนั้นจะเป็นที่วางรูปปั้นในนาคีภาคสองหรือภาคแรกด้วยกันนะคะ เป็นห้องเดียวกันเลย เมื่อก่อนจำผิดนึกว่าเป็นตรงนั้นนะคะ ตรงนี้แหละจำได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิป จบคลิปตรงนี้ แสงดีป่ะ <laughs> แสงดีอยู่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปนะคะ เดี๋ยวจะมี อี พี ที่สองอย่าลืมติดตามกันนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้หนูจะรีบตัดต่อแล้วก็จะรีบลงนะคะ ส่วนอันไหนที่มันบ่ดีหรืออันไหนที่หนูตัดเยอะเกินไปก็ขออภัยนะคะเพราะว่ามื้อนี้คนเดินทางมาเยอะแห้งนะคะแล้วก็มื้อนี้ในรอบแปดปีนะคะ ที่ได้มา เพราะตั้งแต่เป็นเด็กหน่อยนะคะ ก็คือบ่ได้มาอีกเลยกะเดี๋ยวมีโอกาสมา นะคะ มาเยี่ยมชมเพราะว่าเฮากับแล้วเป็นคนบ้านนี้เป็นคนเมืองบุรีรัมย์นะคะ แต่ว่าบ่ค่อยมีเวลามานะคะ โอเคค่ะกับโดยรวมก็ประมาณนี้นะคะ ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่รักหนูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณเจริญเจริญทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย มีความสุขทุกท่านนะคะ
ท้ายคลิปนี้ครับขอฝากการฝากงาน ลำเพลินออนไลน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ พบกับไลฟ์สดกลุ่มปิด ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับวันที่ สามสิบ ธันวาคม สามสิบเอ็ด ธันวาคม แล้วก็ หนึ่ง มกราคมครับพี่น้องเสด็จข้ามปีกันเลยครับพี่น้องครับ ชม สาม วัน สาม คืนสอดแจ้งจังปังพี่น้องครับในราคา สองร้อย บาทเท่านั้นครับพี่น้องครับซื้อบัตรจองตั๋วสนับสนุนกันเลยพี่น้องครับม่วนซื่นกันในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับเอาไปเข้าดาวนับถอยหลังในกลุ่มปิดน้ำกันถือว่าเสด็จส่งท้ายนะครับชมข้ามปีฟอนม้วนๆนะครับเปิดไซบลูทูธอาจารย์สร้างหรือเปิดไซลำโพงใหญ่ๆเออเคียงเสียงใหญ่ฟอนไซปีใหม่พี่น้องครับเมืองการแสดงของสาวน้อยแม่งสดๆเมืองลำเพิดออนไลน์ม่วนซื่นกันได้เต็มที่เลยครับซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่ครับนี่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับไปที่เพจครับเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมเนี่ยทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อบัตรสองร้อยบาทรับชมทั้งสองวันสองคืนครับการันตีโดยนุ่มโจนะครับก็ม่วนซื่นครับหรือสิมีศิลปินรับเชิญพี่น้องจงโปรดติดตามกันแล้วกันแต่ว่าพี่น้องว่าสำคัญก็คือเบิ้งสาวน้อยกะสุดยอดแล้วม่วนซื่นแล้วสามวันสามคืนครับพี่น้องครับบัตรสองร้อยบาทใต้ตอนสดในบาปูไทยนะครับแล้วก็หนึ่งสารกรรมพี่น้องครับม่วนซื่นเต็มที่ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณครับทักไปที่นุ่มโจสาวน้อยแพงกะได้เฟซนี่กะได้ครับพี่น้องครับเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับ ฝากพี่น้องครับสามมือสองร้อยบาทเท่านั้นครับเมืองแล้วมวนแล้วก็อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วสาวน้อยเพชรบ้านแพงลำเพื่อนออนไลน์เด้อพี่น้องเด้อ